สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยเนาะกับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะ ป.ปลาจะพา FC มาดูเหรียญสักนิดหนึ่งอ่ะ <laughs> สักนิดหนึ่งแต่ว่ากล่องเบอร์เลอร์เลยท่านผู้ชมฮะกล่องนี้โอ้โหมีน้ำหนัก1 กิโลกรัมกว่าเลยอ่ะดูซิว่าภายในกล่องนี้จะมีเหรียญที่ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการไปไหมหรือว่ามีเหรียญติดมาบ้างอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมฮะช่องของป.ปลานั้นก็ยังไม่ได้รับซื้อหมดทุกชนิดราคานะท่านผู้ชมฮะเนาะเพราะว่าทำรายการไปยังไม่ถึง เพราะว่าปัจจุบันวันนี้ ก็ยังไม่ได้ศึกษาทางด้านราคาหมดเลยท่านผู้ชมฮะเพราะตั้งแต่ราคาผันผวนมาก็เนาะเศรษฐกิจบ้านเราค่อนข้างจะแย่ลงราคาเหรียญก็ผันผวนไปเรื่อยฮะฉะนั้นการที่จะประกาศรับซื้อเหรียญอะไรสักครั้งหนึ่งก็ต้องพินิจพิจารณาแล้วท่านผู้ชมฮะนะขนาดนี้ยังพลาดเลยท่านผู้ชม <laughs> โดยเฉพาะท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ระลึกพวกเหรียญนิกเกิลขัดเงานะนิกเกิลขัดเงาเหรียญ หน้าเหรียญแบบสูงๆเนี่ยป.ปลาก็ยังไม่ได้ทำรายการแต่ว่าปายกกล้องนิดนึงท่านผู้ชมฮะอ่ะ นี่คือกล่องเหรียญที่ มีขนาดใหญ่ไม่มั่นใจว่าส่งมาจากจังหวัดไหนท่านผู้ชมฮะเพราะว่าไม่ได้ระบุไว้ในกล่องอ่ะโอเคเนาะกล่องว่างเปล่าจบแล้วท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ข้างๆแล้วเราก็มาดูกัน ป.ปลาบอกแล้วเวลาช่วงป.ปลาทำรายการเปิดกล่องเนี่ยป.ปลาก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยท่านผู้ชมฮะนะพูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> เพราะว่าทักทายด้วยแล้วก็บอกกล่าวด้วยไม่เน้นตรงเหรียญในกล่องฮะเปิดแล้วค่อยว่ากันว่ามีเหรียญอะไรเนาะเอาละใกล้จะถึงท่านผู้ชมฮะอ่ะ น้ำหนักกิโลกว่าดูซิว่ามีเหรียญเด็ดไหมน้ำหนักกิโลกว่าดูซิว่ามีเหรียญเด็ดไหมอ่ะท่านผู้ชมฮะ บางครั้งก็มีบ้างบางครั้งก็เป็นเหรียญผลิตมากหาง่ายที่ซื้อขายกันได้อยู่ท่านผู้ชมฮะนะลำพังเหรียญเด็ดป.ปลาก็เข้าใจนะเนาะว่าใช่จะหากันได้ง่ายๆนะ ใช่จะหากันได้ง่ายๆอ่ะจบแล้วตรงนี้น่าจะเป็นใบรายการ ว่างเปล่าท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นใบรายการเหรียญแน่นอนเลยไม่ต้องดูแล้วนะเนาะไม่ต้องดูแล้วเอาไว้ให้แอดมินเข้าไปเคลียร์ทีเดียวเรามาดูเหรียญกันดีกว่านะ เรามาดูเหรียญกันดีกว่ารู้สึกว่ามีหลายรายการท่านผู้ชมฮะอันนี้ เป็นเหรียญ FC ก็เขียนมาแล้วล่ะหลังวัดท่านผู้ชมฮะ วัดพระแก้วหลังวัดพระแก้วจำนวน5เหรียญอ่ะโอเคเนาะเราให้ดูรายการย่อยๆกันไปก่อนอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ภาพอาจจะไม่คมชัดนะแต่ก็คงพอมองเห็นนะท่านผู้ชมอ่ะหนึ่งรายการผ่านไป โอเคตรงนี้คือเหรียญอะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้คือเหรียญอะไรกันเอ่ย อ๋ออันนี้เป็น1 บาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะ1 บาทเรือหงส์ไอ้10โทษที5 บาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะไปแล้วเมื่อกี้เป็นหลังวัด ตอนนี้เป็นติดปาก1 บาทเรือหงส์ปี20เฉยๆเลยท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญ ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เดี๋ยวป.ปลาขอขยับกล้องลงนิดนึงท่านผู้ชมฮะเพราะเมื่อกี้กล่องใหญ่ต้องดึงภาพขึ้นสูงภาพจะไม่คมเท่าที่ควรเนาะป.ปลาเลื่อนลงมาละป.ปลาเลื่อนลงมาละโอเคเนาะ อันนี้เป็น1 บาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะ ปีพ.ศ. 2530 นะถ้ามีอย่างอื่นคาดเคลื่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหลายสิบล้านเหรียญท่านผู้ชมนะ ก็ปัจจุบันวันนี้ก็ซื้อขายกันในราคาที่ไม่สูงฮะนะซื้อเข้าขายออกท่านผู้ชมฮะก็ราคาเขายังไม่สูงนะ ไม่กี่บาทเองแต่ว่าใครที่ศึกษาแล้วเนี่ยเขาก็จะกล้าส่งมาขายถ้าหากบางคนบางท่านมาอยู่ในวงการใหม่ๆเนี่ยบังเอิญไปเจอเหรียญ2เหรียญท่านผู้ชมฮะก็พยายาม อาจจะ ง่ายๆว่าไม่กล้าขายนะเพราะเขาเองยังไม่ได้แบบ ศึกษาท่วนถี่ถี่ถ้วนประมาณนั้นไงก็เลยไม่กล้าขายอ่ะโอเคนะ1 บาทเรือหงส์แล้วตอนนี้เรามาดูอะไรเอ่ยนี้เป็นปีพ.ศ. 2500 อันนี้เอ่ยท่านผู้ชมฮะเป็น49ใช่ไหม เป็นนี้เหรียญ2 บาทท่านผู้ชมฮะสงสัยจะฝากติดมานะติดมาโอเคที่จริงยังไม่มีราคาซื้อขายปี49นะ อ่ะแต่คงจะคุยกับแอดมินเรียบร้อยแล้วแหละอ่ะเราไม่ว่ากันนะฮะนะเนาะอ่ะมีนี่ประมาณนี้เดี๋ยวป.ปลาวางไว้ชุบตรงนี้นอกรายการไปก่อนฮึบโอเคท่านผู้ชมฮะทีนี้ป.ปลาขยับดูเหรียญไหนเอ่ยรู้สึกว่าจะมีหลายเหรียญท่านผู้ชม อันนี้มาดูตรงนี้กันก่อนดูตรงนี้กันก่อนเป็นยังไงกันเอ่ยดูซิว่ามีเหรียญเด็ดไหม โอเคครับท่านผู้ชมนะ หลังจากที่ช่องป.ปลาทำรายการมาถึง ปีกว่าแล้วท่านผู้ชมฮะก็มีนักสะสมส่งมาให้เห็นไหมท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญ5 บาทนะเป็นเหรียญ5 บาท หายากลำดับที่2ท่านผู้ชมฮะ หายากลำดับที่2ก็มี FC เชื่อแล้วก็ ตรวจสอบเรื่องราคาแล้วแหละนะก็คงจะคิดว่าตรงไหนก็คงจะขายราคาใกล้ๆเคียงกันนะประมาณนั้นก็สามารถ ส่งเหรียญมาให้ช่องของปลายนะท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปีพ.ศ. 2546ภาพอาจจะไม่คมชัดท่านผู้ชมน่าเสียดายมากเลยวันนี้ไฟไม่สว่างท่านผู้ชมฮะ เป็นปีพ.ศ. 2546ฮะท่านผู้ชม1เหรียญเหรียญนี้ใช่ไหม ใช่ท่านผู้ชมฮะ ภาพป.ปลาไม่ค่อยสว่างวันนี้ท่านผู้ชมนะ เป็นปีพ.ศ. 2546 โอเคเนาะเราได้กันมา3เหรียญท่านผู้ชมฮะ เนี่ยท่านผู้ชมใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะนะพูดถึงเหรียญหลักๆแบบนี้โอเคนะฮะหายากลำดับที่2ของเหรียญ5 บาทกันเลยทีเดียว สำหรับลำดับที่1ก็เป็นปี 40 เนาะหลายคนหลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วล่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 ใช่ไหม โอเคเนาะเนี่ยป.ปลาก็ยังรับซื้ออยู่นะตามสภาพนะท่านผู้ชมนะเรารับซื้อกันตามสภาพเพราะว่าเป็นเหรียญที่ซื้อขายกันได้แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่า ร้อนแรงราคา แพงท่านผู้ชมฮะนะยังแบ่งปันกันได้เพราะจำนวนการผลิตก็4ล้านกว่าเหรียญเนี่ยนะเพียงแต่เขาเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมแล้วก็นักสะสมนิยมจะเก็บนะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าราคาฟู่ฟ้าชนิดว่า รุนแรง ติดดวงดาวไปเลย <laughs> โอเคฮะนี่ท่านผู้ชมฮะปี34เหรียญ50สตางค์ท่านผู้ชมฮะของรัชกาลที่9แล้วเหรียญนี้แล้วท่านผู้ชม อันนี้เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะเนี่ยใครที่มีนะฮะก็ สามารถติดต่อส่งมานะฮะเราก็รับซื้อกันตามสภาพ โอเคนะฮะเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 โอเคฮะ 970,000 เหรียญปัจจุบันวันนี้ก็ซื้อกันในราคาหลัก10หลักร้อยท่านผู้ชมฮะก็ใกล้หลักร้อยส่วนใหญ่ปาก็จะซื้อหลักร้อยให้นะ แล้วจะร้อยกว่านิดๆด้วยซ้ำใครที่มีโอเคไหมฮะ ตรงนี้วางไว้ ต่อมาท่านผู้ชมฮะมีเหรียญไหนที่เปิดง่ายๆเดี๋ยวปาเปิดดูก่อนเนาะ ชึบอันนี้คืออะไรเอ่ย เขียนมาก็1 บาทปี05 2เหรียญ ใช่ฮะปี05 2เหรียญนะตรงนี้อ่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมฮะหลายวันแล้วปาไม่ได้ทำคลิปรับซื้อ <laughs> สำหรับเหรียญ10 บาทที่ระลึก ของราชครบ25 ปีรัชกาลที่9ท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะนะเรารับซื้อกันทุกสภาพนั่นแหละนะสภาพผ่านใช้แย่ที่สุดก็ พิจารณาว่าส่งต่อได้เดี๋ยวน้องแอดมินเขาก็รับเข้ามานะแต่ราคาเขาไม่สูงนะฮะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนนะฮะ ของราชเผื่อที่ปาต้องพูดว่าไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนเนี่ย คือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะไปได้มาเหรียญเดียว แล้วก็คิดว่าราคาต้องโดดเด่นสูงส่ง เพียงแต่เรามาบอกกล่าวกันท่านผู้ชมฮะนะราคาเขาไม่สูงเล่นหากันอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะนะ ของราชโอเคไหมฮะ ได้มาอีกหนึ่งเหรียญ หลังจากนั้นเดี๋ยวปาขอเปิดตรงนี้แบบฟ้าผ่าเลยนะท่านผู้ชมว่าปื๊ดเหรียญอะไรกันเอ่ยเหรียญอะไรกันเอ่ยดูซิมือปาเนี่ยจะลำบากนิดนึง <laughs> อ๋ออันนี้เป็นเหรียญ มีความผิดพลาดไหมเนี่ยเป็นเหรียญ1 บาทเป็นเหรียญ1 บาทเรือหงส์ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ1 บาทเรือหงส์นะพบเจอกันได้ง่ายแต่ก็ซื้อขายกันไม่เกินราคาหลักบาทท่านผู้ชมฮะถ้าเก่ามากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยแลกได้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นเองนะเหรียญถ้าเกิดติดมามากๆเนี่ยท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นเหรียญสภาพพอส่งออกได้เราก็ซื้อกันในราคาเหรียญหนึ่งก็ประมาณ ท่านผู้ชมฮะ2 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะ โอเคนะฮะก็ราคาใกล้เคียงกับ1 บาทเรือหงส์แล้วท่านเหรียญ1 บาทเรือหงส์เนี่ยราคาใกล้เคียงกับ1 บาทหลังวัดตรงนี้แหละที่ปาเปิดรอบแรกโอเคเนาะต่อมาเรามาดูน่าจะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับเหรียญเจ้าของนี้ก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชมฮะนะมีเหรียญปะปนกันมาก็ใช้ได้เลยนะทั้งเหรียญเด็ดเหรียญ ติดมาเล็กๆน้อยๆทางเราก็ไม่ว่ากันท่านผู้ชมฮะนะ อันนี้ อะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะ <laughs> มาเรามาดูกัน อ๋อ10 บาทปี41ตรงนี้ก็เป็นปี41นะยังไงเดี๋ยวก็คงเคลียร์กับแอดมินแล้วล่ะ ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทปี41ก็ถ้าดูแล้วก็น่าจะเป็นเหรียญสภาพ ก็ผ่านการใช้งานนะเนาะอ่ะโอเคนะฮะนี่เป็นเหรียญ10 บาทปี41 1เหรียญ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะ อ่ะ2เหรียญเห็นไหมท่านผู้ชมฮะยังหาพบเจอกันได้อยู่นะบางคนบางท่านก็ช่วงที่เข้ามาอยู่ในวงการแล้ว ดูข้อมูลของเหรียญเนี่ยอย่างเหรียญปี41เนี่ยก็อาจจะหาพบเจอได้ยากเพราะว่า เหรียญนี้มีกระแสมานานนะใครที่เขาได้ไปเขาก็เก็บเก็บเก็บใครที่ซื้อออกจากร้านเขาก็ไปเก็บเก็บเก็บฉะนั้นระบบหมุนเวียนก็จะเหลือน้อยลงท่านผู้ชมฮะนะก็คนที่มาทีหลัง มาทำรายการแบบเข้ามาสะสมเหรียญทีหลังเนี่ยก็จะบอกว่ามองว่าเป็นเหรียญหายากมากๆใช่ไหมฮะเพราะว่าถูกเก็บไปค่อนข้างจะเยอะแล้วออกจากระบบไปเยอะแล้วนะ ก็เหมือนหายากกันเนาะแต่สำหรับคนที่เขาศึกษามานานบางคนเขามีเป็นหลายสิบเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะนี่คือเหรียญ10 บาทปี1ที่จริงเราได้กันมาถึง4เหรียญนะคลิปนี้ใช่ไหมเนี่ยนี่อีกเหรียญหนึ่งนะแต่ป้าไม่มั่นใจว่าเขาแยกไว้นะโอเคเนาะโอ้โหท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ เราได้เหรียญกันมาค่อนข้างแต่เยอะเลย เดี๋ยวมาดูรายการบอกว่าจะเป็นอีก2รายการสุดท้ายท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญที่ระลึกแน่นอนเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวดูที่ว่าเป็นเหรียญที่ระลึก วาระเด็ดหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> ติดมือท่านผู้ชมโอเคนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ป่าขอเปิดอย่างนี้เลยเนาะป่าขอเปิดอย่างนี้เลยนะฮะแป๊บหนึ่ง ป่าใส่ถุงมือจะเปิดยากนิดนึงท่านผู้ชมฮะ อ๋อ แอดมินก็เคยบอกป่าแหละว่า เป็นเหรียญวาระเดียวเนี่ยท่านผู้ชมฮะแต่เป็นสภาพก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่เนี่ยเนาะอ่ะ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะวาระเดียวเลยอันนี้ตรงนี้ก็ น้องแอดมินก็คงจะ พิเคราะห์แล้วแหละว่ามีเหรียญแบบนี้ส่งมาช่วยฉะนั้นก็อ่ะก็เลยให้ส่งเหรียญวาระเดียวมาก่อนปกติเหรียญวาระนี่เขาก็จะรับท่านผู้ชมฮะเขาจะรับกันแบบคละวาระอันนี้พูดในส่วนตรงๆใช่ไหมฮะแต่ว่าบังเอิญท่านผู้ชมฮะเราได้ปีอย่างนี้มาได้อย่างนี้มาอย่างนี้มาเข้ามาช่วยอย่างนี้มาเข้ามาช่วยท่านผู้ชมฮะก็คือเป็นเหรียญหลักๆเข้ามาช่วยบ้างนะตัวนี้แหละท่านผู้ชมฮะโทษทีฮะเหรียญติดอันดับนี่แหละเขาจะเป็นตัวพยุงนะตัวพยุงเหรียญนี้เพราะบางทีเหรียญนี้ เดินเข้ามาหาปลาอย่างเดียวเลยเนี่ยเขาจะค้างอยู่นะถ้าเป็นหลายวาระยังไปจัดได้ถ้ามาวาระเดียวเดียวเลยไม่มีแบบนี้มาช่วยเลยเนี่ยเท่ากับเหรียญนี้มาตกค้างนึกออกไหมฮะไม่ใช่ว่าปอปลาใจดำแล้วจะแบบ จะโมเมต้องหาเหรียญดีมาส่งบ้างอะไรบ้าง <laughs> ถูกต้องแล้วฮะท่านผู้ชมนะก็อ่ะอันนี้บอกตรงๆเลยเป็นวาระเดียวแต่แอดมินเขาพิเคราะห์แล้วแหละนะว่ามีเหรียญแบบนี้ปี41นะ34คลองราช ปี46เนี่ยเขาก็วิเคราะห์จากนี้มาแล้วว่าอ๋อก็พอจะพยุงกันได้โอเคไหมฮะนี่คือเหรียญเอ่ยท่านผู้ชมฮะปอปาเกือบจะไปไม่ตลอดรายการผ่านไปตั้ง10นาทีเนี่ยปอปานี่แย่จังท่านผู้ชมฮะอันนี้น้องแอดมินเขารับอะไรมาให้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ <laughs> เหรียญอะไรเอ่ยเนี่ยเหรียญ2บาท อ๋อเหรียญ2บาทท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะ ตัวหนังสือค่อนข้างลบเลยนั่นแหละ โอเคท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญ2บาทมาเป็นถุงเลยที่จริงเดี๋ยวปอปาจะ ลอยสักแป๊บหนึ่งปอปาว่าจะรับเหรียญเป็นถุงเข้ามาไอ้นั่นด้วยท่านผู้ชมฮะนะตัวหนังสือค่อนข้างจะลบเลือนจำได้แค่ว่าเหรียญ2บาทจำนวน100เหรียญหน้าเหรียญ20บาทฮะท่านผู้ชม อ่ะ กองกระสาบกรมธนารักษ์ อ๋ออ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆเดี๋ยวค่อยดูกันเนาะเดี๋ยวปอปาจะเปิดให้ดูนี่คือเหรียญ2บาทท่านผู้ชมฮะเดี๋ยววันหลังปอปาเปิดดูว่าเป็นเหรียญ2บาทชนิดราคายังไงเนาะวาระอะไรกันประมาณนั้นอ่ะ วันนี้เราได้มาแล้วท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ ที่ FC ต่างจังหวัดท่านหนึ่งโดยไม่ได้ระบุมาว่ามาจากจังหวัดไหน <laughs> ไม่ได้ระบุตัวเองมาว่ามาจากจังหวัดไหนไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรฮะเพียงแต่ท่านรู้ที่อยู่ของปอปาก็พอสำหรับใครที่ ต้องการที่จะหาเหรียญขายหารายได้เสริมเข้าครอบครัวท่านผู้ชมฮะนะก็ลองติดตามช่องของปอปาดู นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากช่องปอปาอีกช่องหนึ่งให้อยู่ในวงการซื้อขายเหรียญถึงจะเป็นช่องเล็กๆก็ตามท่านผู้ชมฮะแต่ปอปาก็จะพยายามทำความมาตรฐานให้ถึงที่สุดช่องเล็กแต่อาจนานๆไปก็ อาจจะ มีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างทุกนี้ก็จะเป็นชื่อเสียงแคบๆอยู่ท่านผู้ชมฮะช่องปอปานะเพราะปอปาไม่ได้ประกาศรับซื้อเหรียญโครมโคมอะไรประมาณนั้นเวลาปอปายังไม่มีพอท่านผู้ชมฮะหนึ่งเลยก็มีธุระนอกกับสายงานทุกวันอยู่แล้วแต่คงไม่ต้องบอกว่างานอะไรท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ การรับซื้อเหรียญของปอปาจะล่าช้านิดนึงยังไม่ครบทุกชนิดราคาท่านผู้ชมฮะ ก็ รูปแบบในที่ท่านส่งมาน้องแอดมินเขาก็ปอปาสั่งไว้ว่าอันนี้ยังไม่สรุปทางด้านราคาเป็นที่ชัดเจนนะก็ฝากบอกเจ้าของเหรียญไปด้วยเจ้าของแบงค์ไปด้วยว่ายังไงแล้ว ก็เก็บก่อนหรือว่าถ้าทนรอไม่ไหวก็แบ่งขายช่องอื่นต่อไปก่อนท่านผู้ชมฮะเนาะ ทุกอย่างก็ต้องดูตามราคาความเป็นจริงด้วยนี่คือปัญหาท่านผู้ชมฮะเหรียญบางเหรียญหรือแบงค์บางแบงค์เนี่ย ราคาซื้อเข้าขายออกไม่ได้เกินหน้าแบงค์สักเท่าไหร่หากปอปาจะตีไปมั่วๆก็เหมือนเราจะดูถูกดูแคลนเจ้าของแบงค์เจ้าของเหรียญฉะนั้นบางรายการปอปายังไม่ประกาศรับซื้อเพราะเหตุใดท่านผู้ชมฮะปอปาต้องติดตามราคาของแบงค์นั้นเหรียญนั้นด้วยท่านผู้ชมโอเคเนาะขอให้เข้าใจปอปานิดหนึ่งฮะโอกาสหน้าวันหน้า อนาคตป.ปลาก็ต้องรื้อต้องซื้อต้องเล่นทั้งหมดอยู่แล้วโอเคเนาะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ